ประเด็นเรื่องของภูนับดาวครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของรีสอร์ทนะอ่ะถ้าเกิดเอาตามชื่อข่าวเป็นรีสอร์ทภูนับดาวแต่เขาบอกว่าไม่ใช่นะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทีนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันมีการไปเชื่อมโยงกับทางฝากฝั่งของทางการเมืองด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เลยกลับกลายเป็นว่าทางฝั่งการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีการเกี่ยวข้องนะแล้วมีการไปเชื่อมกันนะกับการที่เป็นข้อตกลงต่อรองหรือเปล่ากับการที่ทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับได้มีการขับไล่สสยี่สิบคนมองแล้วเนี่ยพอขับไล่ดูเหมือนว่าจะไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ดีครับกับกองกวนของกลุ่ม ร้อยเอกธรรมนัสนะเพราะว่าเนื่องจากว่าพอมีการขับไล่จากทางพรรคพลังประชารัฐมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิทธิ์ของสสยังคงอยู่ฮะแล้วสามารถที่จะไปสังกัดพรรคใหม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปแบบไม่ได้มีการขับไล่หรือว่าลาออกเองเนี่ยนะครับสิทธิ์ของสสก็จะหายไปก็เลยมองว่าเออมันดีลกันลงตัวระหว่างทางร้อยเอกธรรมนัสนะกับทางพรรคพลังประชารัฐก็คือบิ๊กป้อมหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับจนเป็นที่มาว่าเอออาจจะมีการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะซึ่งจริงๆเขาบอกอยู่แล้วมันไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวนะแต่นี่คือเป็นการวิเคราะห์กันนะครับว่าเออมันอาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่อาจจะทำให้เรื่องของคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของไร่ภูนับดาวเนี่ยนะครับอาจจะเบาบางลงไปหรือไม่อย่างไรต่อประเด็นนี้เนี่ยนะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอิทธิ ศิริลัทธยากรพูดถึงกรณีที่สั่งการให้ทางคุณธนดลสุวัณณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการหยุดลงพื้นที่ตรวจสอบไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีครับเพื่อไม่ให้ถูกกล่าวหาว่าไม่อยากให้การเมืองเข้าไปวุ่นวายแต่ให้ข้าราชการดำเนินการเหมือนเดิมทั้งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้เขาทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเมืองมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะฮะส่วนที่หลายคนมองว่ามีใบสั่งให้หยุดใช่หรือไม่คุณอิทธิก็บอกว่าไม่มีครับพร้อมกับย้ำว่าการถอยครั้งนี้ไม่ได้แลกเปลี่ยนกับการขับยี่สิบสสออกจากทางพรรคพลังประชารัฐทุกอย่างดำเนินการตามกรอบกฎหมายเป็นหลักครับ
ให้ฝ่ายข้าราชการเข้าไปทำของเขาเอง ผมขอถอยผมถอยข้าราชการการเมืองออกมาคุณท่านโดนถือว่าเป็นข้าราชการการเมือง จะได้ไม่มีหาว่ากลั่นแกล้งกัน
ไม่มีแลกกันกับในส่วนของสสออกมาจากพรรคพลังประชารัฐไม่มีแลกกันเลยใช่ไหมคะ
ยี่สิบสองครับ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเพราะว่า ก็ทำตามกรอบของกฎหมายนะครับ
เนี่ยฮะตอนแรกก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วว่ามีการแลกกันไหมกับดีลที่มีการลงตัวนะในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะได้ไม่ไปไล่บี้เรื่องของไล่ภูนับดาวนะขณะที่ทางคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมเปิดเผยว่าการตรวจตรวจสอบไร่ภูนับดาวรุกที่ทางสปก.ยังคงดำเนินการต่อตามขั้นตอนนะครับหากมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องและดำเนินการไม่ถูกต้องก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนกรณีท่าทีของทางคุณธนดลดูถอยหลังจากพรรคพลังประชารัฐขับ ยี่สิบ สส กวนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา นางนฤมลก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับการถอยนะฮะไม่เกี่ยวเลยกับการที่ทางพรรคพลังประชารัฐขับ ยี่สิบ สส ออกครับ
ตอนนี้เรื่องคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ยังยังไม่ได้รายงานกลับขึ้นมานะคะ
คุณคุณธนดลจะลงพื้นที่ไปอีกไหมคะ
เห็นท่านอิทธิขอว่าอย่าเพิ่งเพราะว่าพอดีมันมีประเด็นทางการเมือง
เห็นดูคุณธนดลดูถอยอะครับผมเป็นการ
ที่ อ๋อคงไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าทางฝ่ายข้าราชการประจำก็ยังดำเนินการ ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็มีการโยงเรื่องกันไปว่ามันไปประจวบเหมาะพอดิบพอดีนะพอขับไล่สสไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปสังกัดพรรคใหม่ได้นะก็ไปโดยพรรคไหนก็รอดูกันนะครับอ่าแล้วปรากฏว่าอ่าก็เป็นกับการที่ว่าทางกลุ่มนี้นะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ดูเหมือนจะถอยทัพพอดิบพอดีส่วนเรื่องที่ทางคุณธนดลไม่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากว่าทางคุณอิทธิ ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์สั่งไม่ให้ลงพื้นที่ครับหวั่นว่าจะเกิดการกลั่นแกล้งและเกิดข้อครหาทางการเมืองพร้อมยืนยันครับว่าไม่มีใบสั่งทางการเมืองให้หยุดขณะที่ทางบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับไร่ภูนับดาวนะครับว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่จะมาใช้บังคับกฎหมายกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ของสปก.การสืบสวนได้ทำร่วมกับทางปปท.และปปช.มาระยะหนึ่งนะครับและจากนี้ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายกับพื้นที่ที่เราตรวจสอบได้นะประมาณทั้งหมดเนี่ยลองคร่าวๆอยู่ที่ประมาณหกร้อยไร่ซึ่งอยู่ติดกับไร่ภูนับดาวกับผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติและขอยืนยันครับว่าการดำเนินการไม่เกี่ยวกับการเมืองทั้งสิ้นเป็นการดำเนินการเอาคืนพื้นที่จากนายทุนมาคืนให้สปก.จัดสรรพื้นที่ให้เกษตรกรตัวจริงนะครับไม่ใช่ออกไปให้กับนายทุนที่ไม่มีคุณสมบัติที่อยู่นอกพื้นที่ซึ่งก็ล้วนเป็นคนมีเงินไม่ใช่เกษตรกรที่ไม่มีคนไม่มีพื้นที่ทำมาหากินส่วนข้าราชการที่ช่อฉนช่วยเหลือก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันนะครับนะก็เดี๋ยวยังคงตามกันต่อเรื่องของไร่ภูนับดาวนั่นเองนะครับ